อ๋ออากาศข้างบนนี้หนาวจังเลยฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม Talesrunner Thailand Part ที่ เท่าไหร่วะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้กลับมานานแรมปีแล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเป็น part แรกเลยแล้วกันนะครับ ในเมื่อกลับมาทั้งทีนะครับ ก็ทำเป็นซีรีส์ใหม่เลยแล้วกันนะครับ อ่า ก็นี่เป็น Talesrunner comeback แล้วกันนะครับ Talesrunner return อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็น part แรกเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่กลับมานะครับ ก็ มีหลายคนนะครับบอกว่าพี่จีพี่ลืมเกม Talesrunner ไปแล้วเหรอ ตอบเลยนะครับว่าไม่เคยลืมครับ ไม่เคยลืมครับ ผมไม่มีทางลืมเกมที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้นะครับ เกมที่ทำให้ผมเป็นที่รู้จักของผู้คนใน YouTube นะครับ ก็มาจากเกม Talesrunner นี่แหละนี่แหละนะครับ อ่า ก็ ไม่ลืมนะครับ คิดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ครับ เลิกยามงานดีนะครับ ผมก็ได้กลับมาเล่นเกม Talesrunner อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะรู้นะครับว่าใครยังติดตามเกม Talesrunner ของของผมอยู่บ้างนะครับ ช่วยแสดงตัวกันหน่อยนะครับ ผมอยากจะทราบว่ายังมีคนติดตามอยู่หรือเปล่านะครับ อ่า ก็แสดงตัวใน YouTube ได้เลยนะครับ โอเค อ่า มาครับวันนี้ครับกลับมาทั้งทีนึงนะครับ ก็ ทำอะไรดี <laughs> กลับมาทั้งทีนึงทำอะไรดีเอ่ย โอเคครับ เดี๋ยวขอลองดูรายชื่อเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ อ่า โอ้แปดสิบเอ็ดคนนะครับ มีคนลบผมไปเยอะมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอยกเลิกพวกนี้ก่อนนะ เพราะว่า ผมไม่รู้จักเขานะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะรับแต่คนที่รู้จักแล้วนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าเมื่อก่อนผมรับเพื่อนเยอะมากครับ เต็มหนึ่งร้อยคนแล้วแบบ ใครจะ add มาแต่ละคนนี่มันลำบากมากครับ คือมัน add ไม่ได้ มันเพื่อนเต็มอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็มีคนลบไปประมาณสิบเก้าคนนะครับ ก็ ผมก็ไม่ว่าอะไรเขานะครับ เขาจะลบก็ลบครับ ช่าง ช่างเขานะครับ โอเคครับ ก็ อ่า <laughs> ไม่ว่ากันนะ โอเค เดี๋ยวขอลบเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวขอปฏิเสธเพื่อนตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าพวกนี้ผมไม่รู้จักสักคนเลยนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอปฏิเสธสักครู่นะครับ คือเป็นสโลแกนไปแล้วนะครับสำหรับการรับเพื่อนในเกม Talesrunner นะครับ เป็นสโลแกนไปแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับ วันนี้นะครับคนที่ on นี่ก็ โอ้โค้ดวอลไอวียังจำได้ไม่ลืมนะครับ อยากจะกลับมาทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่า คือ คนพากย์ไม่มีนะครับ ตอนนี้คนพากย์ขาดแคลนนะครับ ก็ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ โอเคครับ อ่ากลับมาทั้งทีนึงนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าไอเทมเนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ อ่าไปครับ โอ้โห ไอเทมใหม่ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเนี่ย แพ็กเกจไหมพรมคู่รักชาย โอ้โหเฮ้ย ตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่ครับ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ไม่สามารถเปลี่ยนได้เหรอ อ๋อ ต้องแบบนี้ใช่ไหม เย้เค น่ารักว่ะครับ ชื่อชีโฮนะครับ แหม หน้าปี้วะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะฮะ โอเคครับก็ เฮ้ย มีไอ้นี่ด้วยครับ Hidden Rough ครับ โอ้ ผมไม่ได้กลับมานานนี่มี Hidden Rough ขายด้วยนะครับเนี่ย โอ้ หมื่นสาม หมื่นสามพันสี่ร้อย cash เหรอครับ ปกติมึงจะขายเป็น ที อาร์ ไม่ใช่ยังไงครับ จี เอ็ม นี่มึงขายเป็นอะไรวะ มึงขายเป็น cash เฉยเลยนะเว้ย <laughs> น่าเกลียดวะ มันน่าจะขายเป็น ที อาร์ มากกว่านะครับ มาขายเป็น cash เฉยเลยนะครับ มันไม่ได้ G ไม่ไม่ไม่ใช่ จี เอ็ม ครับ ปีเอโร่นะ ผมจำผิดนะครับ มาเรียกว่า ปีเอโร่นะเกมเนี้ย โอ้โห ทำไมมาขายเป็น cash ล่ะครับ ผมไม่มีตังค์ <laughs> งั้นวันนี้วันนี้เรามาลุยไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เรามาลุยตัวละคร Haru ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เขาบอกว่าการแข่งขัน Hero War จะยุติในอีก สิบห้า นาทีนะครับ เอาเฮ้ยมี Hero War ด้วยนะครับ ไปที่สวนสาธารณะเหรอ โอเค ไปกันครับ อ่ะ ไปครับ เอาค้างเลย โอ้โหนึกว่าค้างนะครับ มาแล้วครับ โอเค โอ้โห สวนก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะเนี่ย โอ้โห แต่คนตอนนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะผมแค่ตอนดึกเนาะ อ่าฮะ เอ้ย แม่สาวน้อย สวยจัง คุณคือใครครับ สวัสดีแม่สาวน้อย ไหนดูซิ ทำ quest ตัวจริงของมาลี ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลาย ไม่ทราบว่าได้ไปหามาลีกลับ มาลีกลับมาแล้วใช่ไหม อะไรงง อ๋อ เขาบอกว่าไม่ทราบว่ามาลีกลับมาแล้วใช่ไหม สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลาย ไม่ทราบว่าได้ไปหา ไม่ทราบว่าได้ไปหามาลีมาแล้วใช่ไหม น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า อ๋อ ฉันคงต้องเริ่มแนะนำตัวก่อนสินะ ฉันพิน็อคคิโอ เฮ้ย พิน็อคคิโออะไร สวยขนาดนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว ฉันพิน็อคคิโอ เป็นนางฟ้าเดินทางมาที่เมืองนิทาน ดูคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหนอย่างนั้นเหรอ คล้ายกับที่เห็นเมื่อกี้ อย่างนั้นสินะ ฉันก็คือมารีผู้ดูแลหอสมุดยังไงล่ะ อ่า เป็นมารีนะฮะคนนี้นะครับ โอเค นางฟ้าก็โกหกได้ด้วยนะ เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอโทษทีนะ ฉันมารอนานเลยอะ เพื่อจะเชิญ Talesrunner ไปที่เมืองพินอคคิโอ ที่ที่ที่นี่ปลอดภัยและสงบสุข อย่าลืมว่าต้องอะไรเนี่ย ต้องปิดเป็นความลับกับปีโร่ด้วยนะ อ่า มีความลับด้วยนะครับ อ่า ก็เลยเขียนมาซะยาวเหยียดเลย มารีผู้ดูแลห้องสมุด และนิทานที่หายไป ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม นั่นเหรอ อะไรมันพูดแบบแปลกผมงงครับ มันพูดอะไรอะไรของอะไรของมันเนี่ย ฉันก็แค่หวังว่าจะทำให้ตรงกับความคาดหวังของทุกคนนะ โอเค เข้าใจแล้ว น่าคุยกับนางฟ้าเรียบร้อย อ่าทำ quest complete นะครับ ฉันจะเชิญ Talesrunner ไปที่เมืองพินอคคิโอ มีร้านค้าแลกเปลี่ยนและตู้หมุน ขายที่เหรียญที่ใช้เหรียญไม้แลก เล่นให้สนุกเต็มที่กันไปเลยนะ โอเค จัดไปเลยนางฟ้าแม่ทูลหัว <laughs> มารีสวยมากเลยนะฮะ <laughs> เริ่มหื่น บางทีอาจได้รับเหรียญพินอคคิโอจากการวิ่งในสนาม แต่จะได้รับอัตราสูงขึ้นจากการวิ่งในสนามพินอคคิโอ ฉันจะให้เหรียญพินอคคิโอสามเหรียญเป็นของขวัญละกัน โอเค ขอบคุณมากแม่ แม่นางฟ้าแม่ทูลหัว ทูลหัว แล้วเหรียญนี่ทำอะไรได้ครับ เหรียญสามเหรียญนะครับ แม่ โอ้โห ฮ่าฮ่าเธอก็ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย คิดถึงว่าพวกเธอสองคน เธอก็ด้วยนะ คิดถึงว่า เราเจอเธอล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะ <laughs> ผ่านมานานจังเลยอ่ะ แล้วปัญหาคือตอนนี้เอาเหรียญไปแลกที่ไหนดีครับเนี่ย หรือว่าตรงนี้ เออ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า กระตุกอีกแล้วเป็นอะไรครับแม่ ตรงนี้ใช่ไหม หมุนได้ไหม ไอ้นี่ใช้แคสหมุนนะครับ ไม่ใช่แล้วนะฮะ ไม่ใช่แล้วครับ อันนี้หรือเปล่า เออ พินอคคิโอ อันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะฮะ อันนี้ครับ โอเค โอเคครับ แต่ต้องใช้เหรียญห้าชิ้นนะครับ แล้วจะให้กูมาทำพลื้ออะไรวะครับ ให้มาแค่สามชิ้น โอ้โห งกนั่นเราเนี่ย โอ้ มังกร มังกร นายหายดีแล้วเหรอ มังกร ล่าสุดที่ผมแค้นนี่มังกรยัง ยังเจ็บอยู่เลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้มังกรหายดีแล้วครับ ทำสัญญาของมังกร โอ้โห นั่นไงครับ เก้าพันเก้าร้อย แคสนะ กูมีอยู่ พันสองร้อย นะฮะ <laughs> โอเคครับ เมื่อกี้นะครับ นางฟ้ามาลีนะครับ บอกว่าให้เราไปที่สนามพินอคคิโอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปเลยครับ อ่า นี่แหละครับ สนามพินอคคิโอนะครับ ผมเจอแล้วครับ แต่ว่า มันคนเต็ม เอ้ย เข้าได้ อ้าว อ้าว ไม่ได้นะฮะ สักครู่นะครับ อ่ะ ห้องนี้ ห้องเต็มแล้วนะฮะ โอ้โห เข้าไม่ได้วะครับ ห้องนี้ไม่เต็ม โอเค เข้าห้องนี้เลยครับ อ่า มาลุยกันครับกับสนามพินอคคิโอนะครับ โอ้โห ตาแรกของวันนี้นะครับ วันนี้เล่นสักประมาณสองตาแล้วกันนะครับ อ่า แล้วคนนี้ทำอะไรครับเนี่ย เต้น เต้นใหญ่เลยนะฮะ แหม ผมยังไม่เคยเจอชิโฮในเกมนี้เลยนะครับเนี่ย ได้ข่าวเป็นผู้ชายจริงป่ะครับ <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายที่ใจสลายเลยนะครับเนี่ย น่ารักขนาดนั้นน่ะ โอเคนะทำไมเขาไม่กดสักทีหนึ่งอ่ะ อ๋อคุณยังกด ready ไม่ครบนะครับอ่า ไอ้คนนี้เนี่ยเขาช้าจังเนี่ยคุณหนทางสุดสุดท้ายนะฮะ อ๋อ ตอนนี้คนเต็มห้องแล้วนะครับแต่ว่าคุณหนทางสุดท้ายก็ยังไม่กดสักทีหนึ่งนะครับแหมคนเรา จะทำอะไรก็เกรงใจคนอื่นมากนะครับอ้าวตอนตอนนี้คุณหนทางสุดท้ายกดแล้วนะครับอ้าวหัวห้องกดเลยครับ หัวหอหัวห้องไม่ยอมกดนะครับเป็นอะไรวะ หัวห้องกดสิครับอ้าวออกเฉยผมเป็นหัวห้องอ่ะไม่ใช่ครับกลายเป็นคุณนัท Channel นะครับเป็นหัวห้องไปแทนครับแล้วก็กดเริ่มเกมกันแล้วครับโอ้โห ได้เวลาไปโรงเรียนกันแล้วเหรอพิน็อคคิโอ ถึงจะโดนเด็กๆรังแกแต่ก็ต้องอดทนนะเข้าใจไหมเดินทางปลอดภัยล่ะโอเคลุยกันเลยครับ ไม่ได้กลับมาซะนานนะครับก็น่าจะกากนะครับเอากดลงเลยครับมา อุ้ยกระตุกกระตุกเอา landing โอ้โห landing ยังไม่ไปเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเอาขึ้นแท็ดไปเลยครับ อ่าไปครับ โอเคนะฮะ ไปครับอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอีกแล้วไปเลยครับอ่าอ้าวมีแม่หมึกนะครับเราต้องหลบแม่หมึกก่อนนะครับ โอเคไปเลยครับผมมาเป็นอันดับที่สามนะครับแล้วก็เก็บผลจิวส์เบอร์รี่ไปเลยครับ มันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับแต่ผมเรียกว่าผลจิวส์เบอร์รี่นะครับอ่าแล้วตรงนี้ไปไหนเนี่ยอ๋อมาทางนี้นะครับโอเคเข้าใจครับ อ่ะไปอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับที่สองแล้วนะครับโอ้โห ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแหม เอาไปอย่างต่อเนื่องครับ เอาแล้วกูขึ้นมาตรงไหนวะเนี่ยชิบหาย โอเคครับตอนนี้ผมเป็นอันดับโอ้โหโดนไอ้นี่ครับระเบิดแปลงร่างนะครับกลายเป็นกระต่ายน่ารักฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวเลยนะครับโอ้โห ตอนนี้เอ้ามีรองเท้าแรงแซงปูนะครับไปแล้วครับกูได้รองเท้าแล้วครับเอ้าเจอเมลอนนะครับโอ้โหอ้าวโดนไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมาเป็นอันดับสามครับแล้วก็กำลังจะตามอันดับหนึ่งอยู่อ้าวไปไม่ได้นะครับโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรอ้าวอะไรเนี่ยทำไมติดทำไมติด <laughs> เกิดอะไรขึ้นโอ้โห สนามใหม่นะครับงงๆกันเล็กน้อยนะครับ อ่าโอเคครับเข้าสวนสนุกไปเลยครับ กระโดดลอดผ่านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห่วงไฟนะฮะเอ้ยมีมีมีไก่มีไก่มีไก่โอ้โหไม่รอดนะครับ โอเคครับตรงนี้ไปทางขวานะครับอ่าอุ้ย โดนตัวอะไรเนี่ยหมีนะฮะ โอเคครับไปอย่างต่อเนื่องครับอู้ด่านต่อไปเป็นด่าน ลาวานะครับอือหือเอ้ยเอ้ยมึงอย่าเหยียบกูดิโอ้โถอือหือ โอ้กระตุกกระตุกโอ้ตกเลยเอาตกอีกรอบนึงเอาเกตแม่งเลยกูหมั่นไส้ <laughs> เกตไปเลยครับโอเค มาแล้วครับเอ้ยกระตุกตกอีกแล้ว อืมไปครับ ไปครับลุยอย่างต่อเนื่องครับ มาแล้วครับ Mezarans ครับ โอ้โหตามเขาไม่ทันแน่เลยเอ้ยโดนอีกแล้วครับแหม จะตามทันไหมเนี่ยโอ้โหอันดับที่ห้าแล้วว่าอุตส่าห์นำมาดีๆกระตุกอีกแล้วเป็นอะไรเอ่ยเอ้ยมึงหันมาได้ยังไงโอ้โหเอ้ย โอ้โห เซ็งเลยครับ ได้อันดับที่หกนะครับโอ้โห ทำไมมันกระตุกจังวะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับกระตุกมากเลยครับโอ้โห โอ้โห แท่นมีสามคนนะครับผมยังไม่อยู่ในแท่นเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะ ที่หนึ่งนะครับเป็นคุณ ดี เอส เค แอล ไอ ซี เอ็น นะฮะโอ้โห น่าเสียดายนะฮะตาแรกถือถือว่าเป็นการลองเชิงก่อนนะครับสนามนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับอ่า โอเคครับมาเล่นตาที่สองกันดีกว่าครับ โอเค คือตาเมื่อกี้กระตุกมากครับไม่รู้เป็นอะไรนะกระตุกชิบหายเลยครับ อืม โอเคอ้าวพร้อมแล้วเพื่อนกดสิครับ อ้าวคนออกไปหนึ่งคนนะครับแหม อ่ะกด ready ใหม่ครับ เราก็นึกว่าเรานึกว่าฮีโร่จนฮีโร่อะไรเหรอ <laughs> อ้าว ไอ้นี่ Hidden Rough อยากได้มาครับปะโถเอ้ยผมอยากได้ <laughs> แหมแต่ไม่มีตังค์นะฮะช่วงนี้ เอาละมารีก็มาบอกมาบอกเราเหมือนเดิมนะครับว่าให้เราไปโรงเรียนอย่างปลอดภัยนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าปลอดภัยวะ <laughs> ดูแม่งแต่ละด่านแม่งมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะแม่งผ่านลาวงลาวาด้วยนะ อ่ะลงครับ อ่าอุ้ยกระตุกอีกแล้วอือหือมันกระตุกอะไรตอนเริ่มเกมแหมให้อภัยไม่ได้นะจังหวะนี้ โอเคครับไปแล้วครับผมออกตัวมาเป็นอันดับที่สี่ก็ถือว่าโอเคเอ้าโดนอือหือโดนบาเรลนะครับ แหม กระตุกอีกแล้วเป็นอะไรเอ่ย ไปครับเหยียบ speed ครับ อ่าไปเรื่อยๆครับอ๋อ เก็บผลชิลเบอร์รี่ครับโอเค ตอนนี้เริ่มจะรู้แล้วนะครับว่าทางไหนเป็นทางไหนนะครับเอ้ยนี่รู้จริงหรือเปล่าเนี่ยบอกว่ารู้ทีนึงตกเลยนะฮะ โอเค เหยียบ speed ครับ โอเค โอ้ยเราเก็บแดกของเพื่อนได้ด้วยได้ด้วยครับจังหวะนี้โอ้ไม่ธรรมดานะฮะ โอเคเอาเหยียบ speed ดิโอเค มาเป็นอันดับที่สี่นะครับผมนะครับตอนนี้เป็นอันดับที่สามนะครับถือว่าไม่เลวนะครับอ้อใช้ได้ สำหรับคนเพิ่งกลับมาเล่นแรมไปเฮ้ยเอ้ยโดนจนได้นะฮะแหม อ่ะไปอย่างต่อเนื่องครับ โอเค ที่หนึ่งมันเก่งจังวะ โอ้โห ไปครับ อุ้ยโดนและอ่าโอเคครับ landing dash ได้ครับ อ่าไปครับอย่างต่อเนื่องครับเหยียบ speed ครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สองก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับโอ้โห หลบไปทางซ้ายโอ้มาแล้วครับโอ้โหหลบได้อย่างพลิ้วๆนะครับ อ่ามาทางนี้เลยครับโอเค ตอนนี้ผมมาเป็นอันดับที่หนึ่งอ้าวมีคนแซงมานะครับโอ้โหกำลังขับเคี่ยวกันอย่างเมามันนะครับตอนนี้ อ่ะตอนนี้ผมโดนมันผมไปเหยียบหัวมันนะครับทำให้ไปโดนไอ้ไฟเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ ไอ้กระตุกโอ้โถไอ้มันกระตุกอะโถงามไส้เลย กระตุกครั้งเดียวชีวิตถึงกับเปลี่ยนเลยนะครับ <laughs> ตกมาอยู่อันดับที่หกเลยนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โหเซ็งเลยครับแหม แต่ก็น่าจะแซงได้นะครับเพราะว่ายังอยู่อีกไม่ไกลนะครับตอนนี้อ่า ตอนนี้มาอันดับที่สามแล้วนะครับอุ้ยโดนหมีนะครับเห็นหมีไหมน้อง <laughs> โอเคครับไปเลยครับ แปลงนี้ดีกว่านะอะโถที่หนึ่งแม่งเร็วมากเลยครับ ผมเข้าที่สามนะครับก็ถือว่าโอเคนะแหม่ อย่างน้อยก็ขึ้นแท่นนะครับ โอ้โหคือกระตุกครั้งเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับแหม ไม่น่าเชื่อนะฮะ อ่าอย่างน้อยก็ยังได้ขึ้นแท่นนะครับอ่านี่ครับดูครับโปรดสังเกต จะเห็นนะครับว่ามีจมูกออกมาด้วยนะครับ <laughs> แล้วทำไมคนอื่นไม่มีวะดูดิ Hidden Rough ยังไม่มีเลยนะฮะผมมีเฉยเลยนะฮะ โอเคครับก็ <laughs> เล่นกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูร้านผสมไอเทมก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ อ่า ร้านผสมไอเทมนะครับมีชุดโอดีนมาด้วยนะคะบวกแรงสี่ควบคุมสีโกงชิบหายเลยว่ะ ผสมยังไงวะ อ๋อต้องมีชุดโอดินกับหัวใจโอดินก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อกี้คลิปกระตุกเล็กน้อยนะครับมาดูกันต่อครับอ่า ชุดโอดีนนะครับบวกแรงสี่ควบคุมสี่โกงชิบหายเลยว่ะ อ่าแล้วก็ชุดพวกนี้ก็ชุดเก่าๆอุ้ยมีชุดพวกนี้ด้วยนะครับชุดอะไรวะเนี่ย คูปองตัวต่อนะฮะแหม่ ไอชุดนี้ผมจำได้นะครับยังเคยเจออยู่นะ โอ้ก็มีประมาณนี้มั้งครับเนี่ย โอ้โหแหม่ รองเท้า รองเท้าก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ same same อ่าฮะ สัตว์เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะครับคูปองชุดขนแกะ Xmas น่าจะเป็นฉลองคริสต์มาสนะครับ แต่นี่มันเลยมานานแล้วนะคริสต์มาสอะ <laughs> อุ้ยนี่ตัวอะไรเอ่ย มังกรทองนะครับบวกความเร็วสองบวกอัตราเร่งหนึ่งนะครับแรงสองโอ้โหโกงว่ะเฮ้ย แล้วก็มีกล่องสมบัติด้วยนะครับ ผสมฟรี อ้าว ผสมได้เหรอ เฮ้ย ผสมฟรีว่ะครับ จริงจังหรือเปล่า ลองผสมดีกว่าครับ อ้าว ไม่มีวัตถุดิบ ผสมไอเทมเอา ไม่มีวัตถุดิบ เอ้า มึงบอกผสมฟรีแล้วไม่ ไม่ ไม่มีวัตถุดิบคืออะไรวะครับ <laughs> โธ่ เซ็งเลยนะฮะ แหม นึกว่าของฟรี โอ้โห ก็มีประมาณนี้แหละมั้งครับเนี่ย ร้านค้าก็ อุ้ย มีไอ้นี่ด้วยครับ บลอดเบตตี้นะฮะ กับมารูนเบตตี้ครับ ไอทงไอเทม ผมว่ากายมันใส่ไอเทมได้ไม่เยอะนะ ลองเปลี่ยนมาเป็นลาฟครับ อ่า พวกลาฟก็ยังของเหมือนเดิมนะครับเนี่ย อ่า ทรงผมทรงผม เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ใครทักมาครับ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ไม่เจอกันนานนะครับ คุณหลายใจนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ อืม ของก็ถือว่ามีเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะของที่ผมอยากได้นะครับ ก็คือไอ้นี่ครับ Hidden Rough นะครับ ชีโฮนี่มันไม่น่าจะยังมีขายนะครับ ผมดูแล้วมันไม่น่ามีขายนะเนี่ย เห็นไหม มันยังไม่มีขายนะครับ อ่า อยากได้ Hidden Rough ว่ะ <laughs> แหม่ ไม่มีตังค์นะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับเกม Talesrunner ผ่านมากี่นาทีแล้วเอ่ย โห ผ่านมาได้แค่ประมาณ สิบ กว่านาที ยังไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเลยนะครับ โอ้ เอาไงดีอะ เล่นอีกสักตาไหม <laughs> หรือว่าเล่นไอ้นี่ดี อีกสักตาแล้วกันนะครับ จะได้ครบ ยี่สิบ นาทีนะครับ โอ้โห มาเล่นแค่ สิบ กว่านาทีมันดูน้อยๆไปหน่อยเนาะ แล้วผมก็ค่อนข้างยังไม่จุใจเลยนะครับ อ่า งั้นเรามาเล่นพินอคคิโออีกสักตาแล้วกันนะครับ มีห้องให้เข้าไหม อ่ะ ห้องนี้แล้วกันนะครับ เจ็ดคน โอเค อีกสักตาครับ นี่ Hidden Rough อยากได้ดูครับ <laughs> ดูมาดิงั้นโคตรเท่เลยว่ะ ไหนลองดูหน่อยสิ ง้อ ใช้ได้นะ <laughs> อ่า โอเค อ้าว ไปไหนกันหมดอ่ะ เหลือสามคนเอง อ้าว แล้วกดเลยเหลือสามคน โธ่ อย่างนี้ก็ไม่ลุ้นสิครับ แต่ก็โอเคนะครับ ไม่ว่ากันนะฮะ โอเค มารีน่ารักว่ะ <laughs> โอเค มาครับ อ่ะ เริ่มเกมเลยครับ มาเลย landing ได้แล้วครับ โอ้โห ตานี้โอ้ เปิดตัวได้สวยงามนะครับ อุ้ย กระตุกเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อุ้ย โดนชน โอ้โห ชนผมได้ยังไงเนี่ย อ่ะเหยียบเหยียบ speed ครับ โอเคครับเมื่อกี้เราเหยียบหัวคนที่คนที่มันชนผมได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะแก้แค้นอ้าวกูเวรกรรมตามสนองนะครับไปเหยียบหัวเขากลายไปเหยียบหัวเขานี่กลายเป็นว่ากูนี่แป๊กไปแทนนะครับแหมจังหวะนี้ โอเคครับวิ่งอย่างต่อเนื่องเลยครับไปครับอ่าหลบกล่องครับอุ้ยโดนอะไรเนี่ยชิบหายโผล่มาได้ยังไงมารยาทมีบ้างไหม <laughs> โอเคครับตอนนี้ผมโดนทิ้งห่างแล้วนะครับโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับต้องรีบไล่ตามอย่างเร่งด่วนเลยครับโอเคอ่ะเหยียบไปนี่โอเคไปเลยครับอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้กระตุกเล็กน้อยนะฮะแหมพลาดเลยนะฮะโอ้โหโดนทิ้งห่างเยอะมากเลยครับตอนเนี้ยรอกูก่อนรอก่อนโอ้โหแป๊กอีกแล้วครับแหมโอ้โถไม่ใจเลยนะฮะ <laughs> อ่ะไปครับอุ้ยกูพลาดกูพลาดโอ้โถเอ้ยแม่โอ้โหเฮ้ยตรงทางขวาโอเคทางขวารอดนะฮะอ่ะเหยียบ speed ครับตอนนี้ที่หนึ่งนะครับโอ้โหนำโด่งเลยนะฮะแหมทำอะไรเกรงใจผมบ้างผมกลับมาเล่น <laughs> ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาครับโอเคอ่าตอนนี้เราตามที่สองอยู่ต้อยต้อยต้อยเลยนะฮะโอ้โหอ่าไปครับโอเคนะถือว่ายังได้อยู่นะฮะเนี่ยอ่าโอเคไปครับอ่าแฟดจัมไปครับอุ้ยอือหืออือหือแม่มาต้อนรับกันยันถึงที่เลยนะเพื่อนอ้าวเฮ้ยมันถึงแล้วว่ะครับอืมเฮ้ยกูก็ต้องถึงกูก็ต้องถึงด้วยเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โหที่หนึ่งมันเก่งมากเลยครับชื่ออะไรวะเนี่ยน้องทรีนะครับโอ้โหใช้ชีโฮด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยน่าจะเป็นชีโฮนะครับโอ้โหดูครับเก่งว่ะเฮ้ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับตั้งแต่เล่นมาสามตาเนี่ยโอ้โหเอ่อ <laughs> โอเคก็พอสมควรแล้วนะครับอ่าก็ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับโอเคก็สำหรับเกม Talesrunner นะครับ part ที่หนึ่งนะครับก็ต้องขอจบเพียงแต่เท่านี้นะครับถ้าชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตาม Talesrunner Thailand Part ที่สองนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกดกันเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Get by, D O D Get by, D O D Get by, D O D O.